สามสี
สวัส่ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเลย
ค่ะแนะนำตัวเลยนะคะ
ให้คุณแนะนำตัว
แนะนำก่อนเลยค่ะ
คนแรกนะคะ
อ่ะ
เสื้อดำชื่อแจ็คนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วคนที่ไม่ใส่เสื้อนะคะ ชื่อ โจนี่ค่ะ
ดิฉันเองค่ะ
พบกันหลังไมค์นะคะ
แล้วคนสุดท้ายสวยก็เพื่อนเลยปอนนี่ค่ะ
อาย
วันนี้จะมาฝาก
เฮ้ย
ผลงานเพลงนะคะ เป็นผลงานเพลงที่พวกผู้ชายที่ชั่วนะ ที่
ใช่ใช่ค่ะ
ชอบรังแก
ใช่
กระเทยอย่างเรานะคะ
ใช่ค่ะ
งั้นไปฟังกันเลย
และ คลิปนี้นะคะจะกี่วิวก็ตามนะคะก็อยากให้ได้ดูกันนะ
ค่ะงั้น
ก็
ไปฟังกันเลยค่ะ
ไปฟังกันเลยนะคะแต่ชื่อเพลงว่าอะไรคะคุณ ปอนนี่คะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อ่า
จำไม่ได้เลยสิ
ไม่รู้นะคะ
งั้นก็ไปฟังกันเลยนะคะ
ค่ะก็ไปฟังกันเลยค่ะ
โอ้ย เอาที่ล่ะ
อ่ะคุณก็ร้องดิ
เป็นกระเทย
ไม่เคยมีใครเข้าใจ หากเพียงผู้ชาย
ร้องช่วยกันนะคะ
ได้แต่หวังแค่นอนกลบเกลื่อน ให้ทุกสิ่ง ให้ทุกอย่าง ขัดใจก็ยังไม่เคยแต่เธอ หรือจะเทียบกับนางชะนี ชาย พูดดีก็ตอนหวังได้ ใช่พวกผู้ชาย พูดร้ายก็ตอนจะหนี ให้เงินเขา แต่เขา เอาไปปนเปลือยชะนี โง่สิ้นดี มันคงพูดกันลับหลัง โลกสีม่วง ใบนี้ก็ยังสีเดิม เพียงแต่ได้เสริมความปวดร้าวเข้ามา ใจ ร้องยังไงอ่ะ
ค่ะใครร้องได้ก็เติมด้วยนะคะ
จะร้องได้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
พบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ
คลิปหน้า
<coughs>